สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาแนะนำคุณอีกเช่นเคยนะคะ อาการท้องเสียเรื้อรังในสุนัขและแมว อาการท้องเสียเรื้อรังในสุนัขและแมวนั้น กรณีที่สุนัขและแมวมีอาการท้องเสียเรื้อรัง ผู้เลี้ยงควรสังเกตความผิดปกติของอึจากการขับถ่ายในแต่ละครั้งค่ะ และจดบันทึกเพื่อให้สัตวแพทย์สามารถทำการวินิจฉัยอาการเบื้องต้น เพื่อหาสาเหตุและทำการรักษาได้ท่วงทีค่ะ อาการท้องเสียเรื้อรังในสุนัขและแมวจะพบความผิดปกติของอึดังนี้ค่ะ อึมีลักษณะมีเมือกสีดำเป็นคราบนะคะ อาจมีเลือดออกในช่องท้อง ต้องพาไปพบสัตวแพทย์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ควรเฝ้าระวังอาการต่อไปนี้ค่ะ หากพบว่าสุนัขและแมวมีอาการท้องเสีย ผู้เลี้ยงควรเฝ้าระวังอาการอื่นๆควบคู่กันไปด้วยนะคะ เช่น สุนัขและแมวมีความอยากหรือความเบื่ออาหารหรือไม่ ร่าเริงเป็นปกติหรือเปล่า เสื่องซึมหรือเปล่า การขาดน้ำก็สำคัญเช่นกันนะคะว่าเขาขาดน้ำเนื่องจากการสูญเสียในร่างกายหรือเปล่าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ